สิ่งที่พระครูวาปีวัชรกิจ ได้ดำเนินการมานั้น ยังประโยชน์และคุณค่ามหาศาล ต่อกลุ่มเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอคลองลาน และอำเภออื่นๆ ของจังหวัดกำแพงเพชร จนกระทั่งในปี 2561 โปรแกรมวิชาการพัฒนาสังคม คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ได้เสนอชื่อท่านพระครูวาปีวัชรกิจ เพื่อรับปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ต่อสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มีมติอนุมัติปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการพัฒนาสังคม ในโอกาสนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ขอถวายมุทิตาสักการะแด่พระครูวาปีวัชิรกิจ ในวาระที่ได้รับปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการพัฒนาสังคม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ภาพที่ท่านนำพระสงฆ์เดินในหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้ญาติโยมได้ร่วมถวายปัจจัยให้แก่ท่าน เพื่อได้ไปมอบให้แก่ผู้อื่นที่ยากไร้นั้นนะ มันเป็นกระแสแห่งเมตตาธรรมอันสูงส่ง เป็นกระแสแห่งกรุณาธรรมอันสูงส่ง เป็นกระแสมุทิตาจิตที่สูงส่งนะครับ โดยรวมเป็นกระแสแห่งพรหมวิหารอันสูงส่งดีงาม ภาพเหล่านั้นเป็นภาพที่ทำให้โลกน่าอยู่ครับ สังคมน่าอยู่นะครับ แล้วก็มีผลทำให้ผู้คนเนี่ยออกจากความหม่นหมองมืดมนของชีวิตนะครับ มาสู่จิตใจที่ปลอดโปร่งแจ่มใส สิ่งที่ท่านได้ทำเป็นการจุดประกายให้ผู้คน ได้กลับมาเป็นมนุษย์นะครับ แทนที่จะจมปลักอยู่ในความเห็นแก่ตัวนะฮะ แล้วก็ลุ่มหลงแต่สิ่งที่เป็นอบายมุข เพราะฉะนั้นภาพที่ท่านได้กระทำกับชาวบ้านญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เป็นภาพที่ชื่นใจแก่พุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้กระทำมา เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับว่า ท่านได้ดำรงตนอย่างเป็นประโยชน์ เป็นแสงสว่างให้แก่สังคม อย่างที่ท่านได้กล่าวครับ นัตถิปัญญาสมาอาภานะครับ สิ่งใดจะเป็นแสงสว่างให้แก่สังคมเท่ากับปัญญานั้นนะไม่มีนะครับ ในนามของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอประกาศสดุดีเกียรติคุณ ความดีงามของท่านพระครูวาปีวชิรกิจ ให้ทราบนะครับโดยทั่วกัน ขอกราบอนุโมทนา
ค่ะ ขอขอบพระคุณ
ทุกอย่างถ้าเราทุ่มเทด้วยใจด้วยกายของเราเนี่ย งานนั้นก็จะ ประสบความสำเร็จ ก็ขอ ฝากกับ หลวงพ่อหลวงพี่ด้วยนะว่าการพัฒนาเนี่ยก็ อยู่ที่ตัวเรานะเริ่มที่ตัวเราถ้าเราตั้งใจทำแล้วนะผลงานต่างๆก็จะปรากฏนะ ไม่ปรากฏวันนี้ก็ต้องปรากฏวันหน้านะเพราะฉะนั้นทำอะไรแล้วย่อมมีผลแน่นอนเหมือนคำสอนว่าทำบุญอย่างทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้นเหมือนกับหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วตามหลักคำสอนพุทธศาสนา อะไรก็คงจะขออนุโมทนาบุญกับ ท่าน นายกองค์การนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ ท่านอธิการบดี แล้วก็นักศึกษาคณาจารย์ทุกคนทุกท่าน และก็ญาติโยม และก็ภาคประชาชนมีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เข้าร่วมแสดงความ แสดงมุทิตาในวันนี้ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกคนทุกท่านให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ